ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่ที่ศาลปู่ขาวคือเก่าครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮา มื้อนี้ก็มาที่ศาลคือเก่าครับพี่น้อง เพื่อมีแนวทางจังไดเนาะ อยู่ที่ศาลปู่ขาว ตอนนี้ช่างก็กำลังฉาบปูนครับพี่น้องเนาะ เพื่อจะปูกระเบื้อง ฉาบปูนเฮ็ดได้หลายเติบแล้ว แล้วก็สิเอาดินเข้า ตอนนี้ยังบ่ทันเอาดินเข้าเด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้องเฮาถือว่าใจบุญแฮงเนาะ ซอยคนละบาท 2 บาทครับพี่น้อง 5 บาท 10 บาทเนาะ ตอนนี้ก็ช่างลงมือเฮ็ดแล้วเด้อ สิปูกระเบื้องครับพี่น้อง ถือว่ากว้างเติบ หลายตารางเมตรอยู่พี่น้อง กระเบื้องนะ น่าสิหมดกระเบื้องหลายเติบเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ เจ้าภาพทุกท่านที่ได้บริจาคมาเนาะ ตอนนี้ช่างก็ลงมือเฮ็ดให้แล้วครับพี่น้อง ว่าสิปูกระเบื้องที่เว้ากันไว้เนาะ ตอนนี้ช่างเฮ็ดได้หลายเติบแล้ว ถือว่าฉาบแล้ว ช่างก็สิเอาดินเข้าครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เจ้าภาพทุกท่านที่บริจาคมาเนาะ ตอนนี้ดินยังขาดดินบ่ โอ้ พี่น้องเฮา เอฟซีเนาะ ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาอยากบริจาคดิน ที่สิมาใส่หม่องปูกระเบื้องให้ปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาสิใส่ดินหลายปานใดเนาะ ตอนนี้ก็ช่างมันก่ออิฐเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ กว้างเติบ เดี๋ยวสิถามช่างเบิ่งว่าสิใส่ดินหลายปานใดเนาะ
30 ไปเลย ในหลุมนี่
ช่าง ตอนนี้เฮาสิใส่ดินหลายปานใด
30 เที่ยวครับ 30 เที่ยว 30 รถ
30 รถเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น 30 รถ อันมีพี่น้องเฮาอยากซอยดินก็ทักมาหาอาจารย์เนาะ
ครับ รถละ 250 เพิ่นซอยได้อยู่ครับ
โอ้ รถละ 250 เนาะ ใส่ดินหลายเติบเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาดินมาใส่ที่สิปูกระเบื้องให้ปู่ขาวเนาะ ให้ปู่ขาวครับพี่น้อง อยู่ที่วัด เผื่อมีโชคมีชัยเนาะ
แม่นครับ
งวดหน้าอาจจะถืกเลข ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้ช่างกำลังเฮ็ด อยากได้ดินอยู่ประมาณ 30 รถเด้อพี่น้อง อันเฮามีจิตศรัทธาอยากซอยก็ซอยได้กันเนาะ ติดต่อทางช่างหรือทางอาจารย์ได้ครับพี่น้องเนาะ เบอร์อาจารย์ก็ให้ไปไว้หลายท่านอยู่ ก็โทรมาหาอาจารย์โลด ว่าดินก็ใส่หลายเติบ 30 รถช่างว่าเนาะ
รถ
ตอนนี้ช่างเฮ็ดได้หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะ บริจาคดินเฮาจะได้มีโชคมีชัยครับพี่น้องเนาะ จะได้ปูกระเบื้องให้ปู่ขาวเฮา ตอนนี้สร้างเฮ็ดได้หลายเติบแล้วล่ะ
ก็แต่ดินเขา
รอแต่ดินเขาเนาะ
แม่นครับ
สร้างมารอแต่ดินเขาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเฮ็ดคลิปเพื่อพี่น้องเฮามีจิตศรัทธาเนาะ อยากบริจาคดิน มาเฮ็ดที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้อง ก็ใส่ดินอยู่ประมาณ 30 รถสร้างว่าครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก่ออิฐเรียบร้อยครับพี่น้อง ถือว่าเลิกเติบเนาะครับพี่น้อง เลิกเติบ พี่น้องเฮาที่มีจิตศรัทธาเนาะ อยากบริจาคดินก็ติดต่อทางอาจารย์ได้เด้อพี่น้อง ติดต่อทางอาจารย์แมวได้ครับพี่น้องเนาะ เบอร์โทรของอาจารย์ผมก็ให้ไว้ไปแล้วเนาะ พี่น้องเฮาก็ประสานมาได้ครับพี่น้องเนาะ ทางสร้างอยากได้ดิน สร้างว่า เพิ่นว่าให้ผมประชาสัมพันธ์บอก FC แน่แล้วว่ามี FC ใจดีใจบุญซอยดินเพิ่นว่า ผมก็เลยเฮ็ดให้ครับพี่น้องเนาะ เพื่อ FC ใจดีใจบุญเมตตา อยากบริจาคดิน เอามาเทหม่องสิปูกระเบื้องให้ปู่ขาวเนาะ พี่น้องเฮา ผมก็เฮ็ดคลิปให้เพื่อประชาสัมพันธ์บอกบุญไปยังพี่น้องเฮาเนาะ อยู่ที่ศาลปู่ขาวเด้อพี่น้อง
เนาะ แต่ว่าบ่แม่น เสียมาแล้ว
มื้อนี้ผมเองบ่าวเสือก็มาเลาะคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มาเลาะอยู่ที่ศาลปู่ขาวคือเก่าครับพี่น้อง พอดีมาฮอดช่างก็ก่ออิฐแล้ว ฉาบแล้วเรียบร้อย แต่ว่าช่างว่าเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์ให้แหน่ว่ามีคนใจบุญออกบริจาคดินให้เนาะ ดินช่างก็ว่าประมาณ 30 รถครับพี่น้อง จึงสิเต็มนี่เนาะ ประมาณนั้นครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดใจดีใจบุญ อยากทำบุญ อยากปูกระเบื้องให้ปู่ขาว เอาก็ทักมาทางอาจารย์ได้ครับพี่น้องเนาะ ถือว่าสร้างเฮ็ดไวแฮงครับพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณเจ้าภาพเนาะที่เมตตา ออกคนละ 5 บาท 10 บาท จนได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดหลังคาก็แล้ว ตอนนี้ก็ว่าสิปูกระเบื้องอีก ถือว่าสร้างเฮ็ดไวเติบครับพี่น้องเนาะ โอ้ ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้องที่บริจาคมาในครั้งนี้เนาะ ขอให้ถืกเลขถืกเบอร์อีก ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้เนาะ ครับ ผมเองก็ได้มาเฮ็ดคลิป เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ช่างเพิ่นเนาะ ช่างเพิ่นว่าให้ประชาสัมพันธ์ให้แหน่ ถ้าว่ามีพี่น้อง FC ใจดีใจบุญซอยดินครับพี่น้องเนาะ ผมเองก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็ขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาติดตามบ่าวสิงคานครับพี่น้องเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
ผู้ใดบอกให้มันเล่นขี้ดิน
แล้วเอาปูมาปล่อยลงตม เอียนปล่อยลงตมมันก็มัดแล้ว
บ่ได้ไปดอกบ่ได้ไปดอกจ้า
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย โอ้ยย่อบ่ดี ย่อบ่ดีถือที่ของอยู่
อยากไปก็เลยเอาไปล้างก่อน ไปล้างออกคุณน่ะ พี่เต้
เอาได้ นั่นเอาน้ำให้ได้หน่อย เอาน้ำไหม ฮะ ให้มันได้ลูก
เนี่ยพี่น้องว่าไปหากันนิดหยัง
ถังนั่น เอาไหมนี่ พี่ว่าเอาไหมนี่ อ้าวเอาเลย
มาใช้รถติดไปดูมาบ่ได้
เออรถน่ะรถดินสิมาได้น่ะ
พูดเสียงดัง
เสียงดังอยู่ รถเครื่องเห็นไหมรถดินเพิ่นสิเข้ามา รถดินสิเข้ามาได้น่ะ รถมาแล้วเดี๋ยวรถมาแล้วเด้อนะว่าเอ้ย